ดวงอึ้ง ดวงชะตาราศีพฤษภ เกณฑ์ดวงของท่านในช่วงวันที่ 21 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม ในช่วงระยะเวลานี้ ดวงของท่านนั้นจะเป็นดั่งใจนึก สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใบบัวบุญ channel ด้วยนะคะ ดวงชะตา ราศีพฤษภในตอนนี้ดวงท่านดีหนักหนา หลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสจังหวะต่างๆ รวมไปถึงโอกาสดีๆ ที่จะเข้ามาหาตัวท่านค่ะ ค่อนข้างที่จะมีมากมายเลยทีเดียว ในช่วงครึ่งเดือนหลังจากนี้ ชาวราศีพฤษภท่านจะพบเจอกับสิ่งที่ท่าน ไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่ท่านเคยมองเห็น คนอื่นเขาได้รับโอกาส แต่คราวนี้มีโอกาสสูงที่จะได้สัมผัสโอกาสพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการงาน การเงิน หรือแม้แต่ความรัก ดวงชะตาของท่านในตอนนี้ค่อนข้างที่จะยาก หยุดยากกันเลยทีเดียว แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องขึ้นอยู่กับความเพียรมานะอดทน ในช่วงครึ่งเดือนหลังจากนี้จะเป็นจุดเริ่มต้น ก่อกำเนิดหลายสิ่งหลายอย่าง ที่จะดีในอนาคต แต่กลับกันชาวราศีพฤษภท่านใดที่ท้อถอยท้อแท้ ลุกขึ้น เสียโอกาสเสียดายเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะลงตัวในช่วงนี้ เพียงเพราะแค่ท่านนั้น ตั้งใจเชื่อว่าทุกอย่างไปได้ดีอย่างแน่นอน สำหรับทิศทางดวงชะตาเกณฑ์ดวงของชาวราศีพฤษภในวันที่ 21 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม ภาพรวมถือว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังจากนี้เกณฑ์ดวงชะตาของท่าน ถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมานั้น ท่านจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมานับไม่ถ้วน แต่จะพบเจอปัญหาต่างๆมามากมาย แต่ในคราวนี้ ราศีพฤษภไม่ขอย่อท้อ มีความมานะ มีความตั้งใจ มุ่งมั่นจริงๆ อย่างนั้น อย่างแน่นอน สำหรับชาวราศีพฤษภในตอนนี้ ลักษณะพิเศษ ลักษณะนิสัยของชาวราศีพฤษภนั้นค่อนข้างที่จะเกี่ยวโยงกับดวงชะตาของท่าน โดยส่วนใหญ่ ลักษณะของชาวราศีพฤษภลักษณะนิสัยของท่านนั้น ตัวท่านนั้นชอบคิดในสิ่งใหม่ๆ ชอบคิดแก้ไขปัญหา มีความมั่นใจในตัวเอง กล้าพูดกล้าทำ และที่สำคัญ ตัวนั้นมีไหวพริบที่ดี มีไหวพริบที่ยอดเยี่ยม ท่านนั้นเป็นคนเก่งคนหนึ่ง มีความสามารถในหลายด้าน และในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ ชาวราศีพฤษภตัวท่านนั้นจะมีความคิด ความกล้าที่จะเปลี่ยนไปจากเดิม ตัวท่านกล้าคิดกล้าทำเด็ดขาดมากกว่า ในช่วงที่ผ่านมา สิ่งที่เข้ามาในชีวิตท่าน ดูเหมือนว่าชาวราศีพฤษภท่านจะเปลี่ยนแปลงในส่วนที่ไม่ดี ให้กลับไปมันเป็นส่วนที่ดี ได้ส่วนท่านนั้นได้รับอิทธิพล เปลี่ยนไป รู้สึกกล้าคิดกล้าทำมากขึ้น ราศีพฤษภในตอนนี้ดูเหมือนว่าหลายสิ่งหลายอย่างกับการงานของท่านในช่วงกลางเดือนมีนาคม จนถึงปลายเดือนมีนาคมนั้น ราศีพฤษภตอนนี้ไม่ว่าจะอาชีพใด ให้ท่านรับรู้ดวงชะตาของท่านตอนนี้เรียกว่า อุดมสมบูรณ์ ดวงการเงิน การงานของท่านมีโอกาสประสบความสำเร็จ ความก้าวหน้า หรือแม้แต่ความคิดใหม่ๆ ไอเดียเจ๋งๆ ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนว่าจะมีจุดเริ่มต้นในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ นอกจากตัวไหวพริบเฉลียวฉลาด รู้จักกาลเทศะแล้ว รู้จักช่วงเวลา โอกาส มีคำพูดมีวาจา สามารถพูดได้ พูดได้นั้นไม่ว่าจะทำงานเกี่ยวกับคำพูด ถือว่าจะดีอย่างมาก ไม่ว่าจะบรรยาย ผู้บรรยาย การค้าการขายก็ตาม อาชีพอะไรก็ตาม ที่ออกมาในตอนนี้ ดูเหมือนว่าความเก่งของท่าน กลางเดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไป ความท้าทายอย่างแน่นอน และการงานของท่านนั้น ดูเหมือนนับแต่นี้ไป ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงเกิดขึ้น ก็เปรียบเสมือนว่า เริ่มที่จะเป็นจุดศูนย์กลางของจุดศูนย์กลางขององค์กร ไม่ว่าใครจะทำอะไร หรือแม้แต่จะมีโปรเจกต์พิเศษงานพิเศษ การอบรมหลักสูตร การเรียนรู้หลักสูตร จะมีชื่อของท่านเกี่ยวโยงอยู่เสมอ ที่จะมีตัวตนในสถานที่ทำงาน เรื่องคู่แข่งเกี่ยวกับการงาน เรื่องคู่เกี่ยวกับท่านนั้นต้องยอมรับว่า ในตอนนี้เขาสู้ไม่ได้ ไม่ว่าจะทิศทางไหน ตัวท่านนั้นแทบจะทุกอย่าง ก็ถือว่าในตอนนี้ท่านค่อนข้างที่จะได้เปรียบคู่แข่ง ชาวราศีพฤษภในตอนนี้ ดูเหมือนว่าท่านกำลังได้รับโอกาสดีๆ จากผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนท่านทั้งใน และในเปิดเผยพยายามผลักดันให้ท่านขยับไปอยู่จุดเดิม ขอเพียงอย่าปฏิเสธที่ท่านรับไว้อย่างแน่นอนสำหรับการงานและชาวราศีพฤษภท่านจะพบเจอกับผู้คนที่มีความรู้ความเก่งในแต่ละด้าน ท่านจะเจอคนที่มีดวงชะตาเข้ามาหนุน เจอกับการสร้างรายได้ในรูปแบบใหม่ๆ จากเดิมของท่าน หรือแม้แต่อาชีพใหม่ เป็นอาชีพที่ได้รับข้อมูลมาจากคนรอบตัวกับท่าน ชี้นำให้ท่านมีโอกาสที่ตัวท่านจะพบเจอกับช่องทางการสร้างรายได้ใหม่ๆ มีโอกาสมีเกณฑ์ที่การงานของท่านนั้นจะมั่นคงเกิดขึ้น ในช่วงวันที่ 21 มีนาคม จนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้ ถือว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ท่านจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงของการงาน ก็ถือว่ามีเกณฑ์ชาวราศีพฤษภท่านใดที่จะมีโอกาสที่ท่านจะเปลี่ยนงานก็เปลี่ยน ขึ้นกับดวงชะตาของท่าน การงานนับแต่นี้เป็นต้นไป ถือว่าการงานของท่านขยับขึ้นกว่าเดิม ถือว่าดวงชะตาการงานของท่านดีอย่างแน่นอน และการงานของชาวราศีพฤษภท่านนั้นต้องยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมานั้น ท่านยัง โซซัดโซเซติดขัดมีปัญหาสารพัด มีปัญหาทางด้านการเงิน สารพัดสารพี เกิดจากปัญหาของท่านนั้น ดูเหมือนว่าทุกขณะดวงชะตาของชาวราศีพฤษภหากพ้นวันที่ 21 มีนาคมเป็นต้นไป ดวงท่านนั้นมีโอกาสจะได้ตั้งหลัก ไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆ ที่ท่านกำลังจะมีหนทาง จะมองเห็นทางออก การพลิกท่านั้นจะเริ่มเก็บอยู่ในส่วนของรายจ่าย สามารถควบคุมและได้ก็ถือว่าในตอนนี้ท่านค่อนข้างที่จะมีเงินเหลือเก็บ มีเงินเหลือใช้ ในเดือนมีนาคมเป็นต้นไป หนี้สินของท่านเริ่มลดลง มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอหนี้สิน ก็ถือว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นกับท่าน ในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ ดูเหมือนว่าชาวราศีพฤษภท่านจะพบเจอกับช่องทางการสร้างรูปแบบใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการรับจ็อบ ก็เป็นการสร้างช่องทางอีกช่องหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น ทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่าง มีโอกาสจะดูเหมือนว่าดวงชะตาของท่านนั้น โชคลาภในช่วงปลายเดือนนี้ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากที่บ้าน รวมไปถึงท่านจะได้โชคลาภจากลูกหลาน หรือแม้แต่การเดินทางไปทางสถานที่ต่างๆ การเดินทางไกล มีโอกาสสูง มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้รับโชคลาภติดไม้ติดมือกลับมา ถือว่าในตอนนี้การเงินของท่านค่อนข้างที่จะเข้าหาหลากหลายช่องทางเลยทีเดียว ซึ่งในช่วงนี้การเงินของท่านค่อนข้างที่จะเจอบางสิ่งบางอย่างที่ท่านนั้นระมัดระวังเอาไว้บ้าง สังสรรค์เป็นอย่างมาก ต้องระมัดระวังเป็นช่องทางที่ทำให้การระมัดระวังหากท่านเพอร์เฟกต์เกณฑ์ของท่านนั้นจะดีอย่างมากเลยทีเดียว และสำหรับด้านสุขภาพ ชาวราศีพฤษภในช่วงวันที่ 21 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม ขอให้ท่านระมัดระวังการออกกำลังกาย การเดิน การวิ่ง ระวังให้ดี มีโอกาสที่ท่านจะล้ม การบาดเจ็บเกี่ยวกับกระดูก เกี่ยวกับข้อมือ มีอาการป่วยกระแทกของท่าน ให้ระมัดระวังในจุดนี้ให้ดี ในจุดเสี่ยง ทุกครั้งถึงแม้ว่าตัวท่านจะเข้าไปหน้างานเพียงไม่กี่ท่าน ไม่กี่นาที ก็ได้ในตอนนี้ให้ระมัดระวัง อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะทำงานหรือแม้แต่การออกกำลังกาย ก็ขอให้ท่านดูแลสุขภาพของท่านให้ดี ก็จบลงไปแล้วกับการทำนาย การพยากรณ์ดวงชะตา ราศีพฤษภในช่วงวันที่ 21 มีนาคม จนถึงวันที่ 31 มีนาคม ซึ่งภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากที่สุด ก็คือถือว่าการงานของท่านในตอนนี้ มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะเจอจุดเด่น และจะเป็นจุดเสี่ยงจุดสำคัญที่จะเกิดขึ้น ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อให้ดวงการเงิน ดวงการงานของท่านเปิด สำหรับวันนี้ กราบสวัสดีค่ะ
ที่ใต้บาทที่นอนอยู่ดิเออบาทที่นอนอยู่ตา